สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย กว่าจะได้นอนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพันธุ์อ้อยกัน
กูติปีเบิดเลยวะ
งามอยู่ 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 โอ้ 3 เมตรกว่าไปแล้ว งามอยู่ครับ พันธุ์อ้อย เหลือไว้ปลูก ยามนั้นเราไปหาล่าหนู แต่ทางอื่นหลายมันก็มากัดอ้อยซะแล้ว มันเป็นเวรเป็นกรรม
บ่คุ้มกับห่างคืนเดียวเลยอะ
<laughs> เป็นเวรเป็นกรรมไปซะแล้ว
บ่ยามอะ ห่างบ่ คันยามมันอาจจะได้อยู่ ฮู้ว่ามันเอาเงี้ยไปกินแล้ว เขาเปลี่ยนเงี้ยไปน่ะ
ผมใส่แล้วผมบ่ได้มายามเนาะ
ต้องเอาเงี้ยไหม
ย่านเนาะ
โอ้ หามเอ้ย
ดอนกลางมันมานั่น ตาต้นเจียมันสูงเติบอยู่
รถสำรวจป่าอ้อย ป่ะ หากินต้มปลาต้มไก่เฮาดีกว่า
มากับหมาเฮาดีๆ ไถมันไถเขาอยู่เนี่ย ต้องมาไถหญ้าให้มัน
ว่าคันฝนตกลงมา
ฝนตกก่อน
มาไถซั่นนี่
ฝนตกก่อนยังมาไถ
แคบดีๆ อะ
ครับ
มาแล้วมาก่อน ไถดีดอก คนบ่เว้านำ
บ่ได้ คุยบ่มาดอก
เอาให้นะ
เอาไปคุยกับคนมา
คุยอยู่ นี่เขาเว้า
นั่นบักล้านมา ผมบ่รับต้องได้เนี่ย ไปรถ เห็นบ่
เห็น
นั่นน่ะ บ่เห็นไฟเลย โอ้ย ยากหลาย มีเวลาหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ส่ำนี้ก็รู้เรื่องละ
เราหัวหน้าเขาสอนได้ดีแล้วรถ 2 ทุ่มแล้วจังไป
อันนี้เจาะถนนใหม่เลยเนี่ย
แม่น แล้วตอนเราขวดน้อยนึง พ่อขวดเบียร์สองขวดมามื้อ
แล้วเจาะอันใดมองใด แล้วเจาะถนนมองใด
โอ้ เจาะถนนนี่แหม พาไปเนี่ย
ว่าสิเฮ็ดหยังก็ให้โทรบอกว่าบ่ต้องเกรงใจดอก
แม่น
บ่แม่นรถลากบ่ได้มา บ่เห็นรถมัน
โอ้ย สินั่งอยู่นี่น่ะ
บ่มี
โอ้ นอนเบิดแล้ว บักหล้าน้อย นอนเบิดแล้ว
ที่ว่า
โทร รับ รับแม่ เอาโทรมาที่เนี่ย อันไหนเนี่ยลูกพี่ถ่ายคลิปอยู่วะเถอะ ว้าย นอนเบิดแล้ว นอนเบิดแล้ว มา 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 มา
ไปส่องบัก
เอาปิด เห็นมันแล้ว อย่าไปกวนมันเลย แต่มันจ่อย เอานั่นน่ะ เอาอันพุ้นน่ะมา อันนี้มีประโยชน์บ่น่ะ
อันไหนแนวมีประโยชน์
อ๋อ อะไรสาระเอาไว้กัน ครับ โอ้ อยู่แบบบ้านนอกครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ครับ คลื่นก็บ่มี อัดนี่จะไปอัพใส่บ่ เอาอย่างนะพ่อเอ้ย <laughs> บ่มีคลื่นเว้ากันรู้เรื่องบ่น้อเนาะ
เออ ได้ยินบ่ เออ ซื้อบักพริกมานำแน่ บักพริกผงก็ได้ พริกแดงก็ได้ ถึงพริกแดงพริกผงแล้วมาบ่ เออ ออกมาเด้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อนะ
เอาพักผ่อนหลายๆ อีหล่าเอ้ย
ไอ้วันนี้
งัวเจ้าของมีสามตัวนึงเนาะพี่น้อง ฝากเพิ่นเลี้ยง ตาพดกับคอนวอย คอนวอยเก่าอะ ของบ้าน อยู่บ้านโนนเหลี่ยม ทางไหนนี่ ขี้ปุ่นอยู่ปู๊ด อยู่ห้วยตาแข้งครับ ห่างกันอีก 4-5 โล
แม่น
เดี๋ยวๆ เอา อู้ ไงบ้างเนี่ย PM 2.5 เข้าดังเข้าคอไปเลย มาแม่ เฮ็ดดังไรแม่ โอ้ ไฮพ่อ โอ้ย พ่อกูเอ้ย กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งอยู่
โอ้ย เป็นหยังเนาะ
ตามไปบ้านสิ ที่หา
มีแต่โซลาร์เซลล์ครับ อยู่สวน
ผมเรื่องอาบ ก็มันพามันไปเลยบ่
ฟ้าวไปไสน้อ อยู่แค่นี้นะ เฮ็ดซ่อยกันสิได้แล้วเร็วๆ สิเดิก
ทอดปลานำเนี่ย ปลาที่พ่อได้ให้นั่น
ได้หลายบ่ปลา โอ้ มาถ่ายบ่ทัน
เนี่ยทอดปลาอีหยังซั่น
ทอดปลา
เห็นทอดให้เล็กน้อย ปลาอะไรซั่น
เฮ็ดปลาราดพริกเนี่ย
บ่รู้แล้ว
บักอันนั้นมันออกมา อีพูนมันออกมา
โอ้ ออกมาถึง
มันทอดอยู่พุ้น มันก็ยอมมา หรือมันเฮ็ดอยู่พุ้นเลย
เฟียงเฮาคือเหลือหน่อยแล้วน่ะ มันบ่มีใหม่อีกบ่ตาพด
อันไหนก็
เฟียงเหลือหน่อยบ่
โอ้ นี่เบิดไปสองชุดแล้ว หากว่าทันได้สั่งอีก เพราะว่าบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นเบิด
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา
มันสิบ่มุมแล้งเฮานะ แม่นบ่
กากน้ำตาลกับแป้ง แป้งยังวะเนี่ย เนี่ย ก็เนี่ย
จักบาท
มันเดี๋ยวนี้มันจะร้อยละ 180 ไง อ๋อ เมื่อกี้จะร้อยละ 150 แล้วก็
เอา
ก็ร้อยละ 100 เนาะ
ใส่บัวหดเอาเตี่ย
เนี่ย
ครับ
แล้วก็เกลี่ยไอ้นั่นน่ะ
อ๋อ
เกลี่ยที่เป็นกระสอบ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ต้อง แล้วก็หาตัดหญ้ามาให้มันกินแหน่ หญ้าสดหญ้าหยัง
เดี๋ยวจั่งว่ากัน
บ่เป็นหยัง เพราะว่าทางนี้คืออยากให้มันสมบูรณ์เนาะ
ครับ
คือเมื่อวานนี้ไปอบรมจังหวัด เพิ่นมีนโยบายไอ้การขึ้นทะเบียนเลี้ยงโค แล้วก็คล้ายๆ ว่าถ้าเขาขึ้นทะเบียนเลี้ยงแบบว่าถาวรนี่ เขาจะมาตรวจฟาร์มเขา ตรวจพื้นที่ที่เขาเลี้ยงไง
อ๋อ
บัดนี้ลืมไป ลืมลงว่า ระบุว่าโคเขามีจักโตเนาะ
ไอ้กะลินี่พ่อ
พอเว้าไปเว้ามา มันคล้ายๆ ว่า มันสิเฮ็ดคล้ายๆ ประกันชีวิตคนน่ะ
อ๋อ
แล้วถ้างัวเฮาล้มหายตายจากด้วยโรคอันใดที่
อ๋อ ก็ดีเด้อล่ะ
เขาจะมีเงินชดเชยให้เฮาจังซี้นะ
ครับ แบบบ่คาดคิดคือจั่งอัน
แม่น
ลำบีแบบเมื่อกี้น่ะ
เออ ก็เลยว่า โอ้ ลืมลงระบุข้อความนั่นเนาะ ซั่นดอก คันลงไปจาก 50 นี่ก็ ถ้ามันเป็นจั่งใดจั่งหนึ่งก็ทางไอ้หลวงทางเพิ่นมาตรวจเพิ่นก็ เฮาก็สิได้เงินค่าชดเชยคืนติ ถ้ามันตายมันหยังไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ เอา บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันยาวโพดแล้ว